สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลองค่ะ อยู่วัดเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ จะสัก2 อาทิตย์มาแล้วนะคะ ไฟที่วัดในกรงแมวดับบ่อยมากเลยเนี่ยนี่ก็ไม่มีไฟตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เด็กๆอยู่ร้อนกัน เนาะ แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สงสารเด็กๆก็สงสาร ดูนอนสิคะ เนาะอันนี้ก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะพี่ก็มาบอกบุญนะคะ ใครอยากทำบุญกับน้องแมวนะคะ ชีวิตน่าสงสารมาก นะ ก็ เชิญติดต่อพี่มาได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้น เลขบัญชีไว้ให้ ท้ายคลิปนะคะ เด็กๆร้อนแล้วไปหาที่นอนกันกระจัดกระจายกันหมดอย่างแม่ก็ให้กินข้าวแล้วด้วยนะ ซึ่งวันนี้ลูกจันจ๋า แม่เองก็ไม่สบายเพิ่งจะลุกได้มาตอนบ่าย เมื่อวานก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ป่วย แต่ ยังไงวันอาทิตย์ต้องเป็นวันของเด็กๆนะคะ เด็กๆต้องได้กิน อาหารเปียกได้กิน ข้าวนะ เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เด็กๆได้มีโอกาสได้กินข้าวแค่วันเดียวเนาะได้กินอาหารเปียกวันเดียว พี่ก็ขอบอกบุญทุกพี่ๆน้องๆทุก ๆ ท่านนะคะ ที่มีจิตเมตตาเนาะช่วยเหลือเด็กวัดมาได้นะคะ หรือบ้านไหนต้องการอยาก รับน้องแมวไปเลี้ยงก็ติดต่อพี่มานะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ ก็คลิปนี้ เนี่ย น้ำไม่ไหล ไฟดับและน้ำไม่ไหลด้วยนะคะ พี่ต้องไปหิ้วน้ำมาจากที่ไกลๆนู้นอีกแล้ว เพราะว่าก๊อกข้างหน้าไหล แต่ในกรงแมวไม่ไหลนะ อาหารที่พี่ใจดีบริจาคมาก็เหลือประมาณ 3 กิโลแล้วค่ะ ก็หมดแล้วเนาะก็ฝากพยายาม ดับร้อนให้เด็กๆมากที่สุด เอาผ้าชุบน้ำมาปูไว้ให้เผื่อพื้นมันจะได้เย็น
ฝากเด็กวัดไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ